you could try to play but you never gonna be me look the other way what I'm doing ain't easy bloody and stained from the people who deceive me Bloody ends break through the chains go free me look of a change look of a pain pulling a mob, pushing a train I'll never stop stick to a lane pick up the pieces and go with your ฟอรันชแนลสูตรเปิดแพ็กไอคอนิกโมเมนต์เอฟซีบาร์เซโลนาครับอีที่75.3คนที่เข้ามาดูคลิปนี้ผมเชื่อว่ายังเปิดไม่ได้อันเบิร์ตเฟลันนะครับคนสําหรับ EP นี้น่าจะเป็นสูตรสุดท้ายที่ผมจะลงให้สําหรับแพ็คนี้นะครับเดี๋ยวคลิปอื่นอาจจะเป็นการตามล่าเข้า ID หลักนะครับหรือไม่ก็การรับงานเป็นเคสพิเศษเนาะทุกคนครับเทคนิคหนึ่งที่เราใช้กันทุกๆแพ็กที่ผ่านมานะครับ เปิดดูข้อมูลบนดำสาครั้งสำหรับแพ็กนี้ผมใช้กันทุกไ d ที่ฝากเข้ามานะครับไม่ออกซัก ID ทุกคนแนวโน้มว่าจะไม่ออกนะครับฉะนั้นเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับแต่ถ้าอยากลองก็ไม่เป็นไรครับลองดูมาครับเข้าสูตรครับสูตรของเรา EP นี้คือตองหนึ่งครับ1 1 1เปิดดูข้อมูลย้อนครับครับมาราโอน่าและไฟร์แนครับ1 1 1ครับทุกคนเปิดดูข้อมูลเรียงตัว คนที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปใหม่อย่าลืมอ่านรายละเอียดใต้คลิปนะครับทำตามสเต็ปก่อนเปิดทุกครั้งและเน้นเล่นออนไลน์ครับเป็นช่วงเวลา1นึ่สูตรไม่เกิน1,000ทองครับทุกคนหนึ 2> 1, 2, 3, 4, ่งสองสามสี่ห้าไปครับ สำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปแล้วยังไม่ได้กดซับฝากกดซับ for channel ให้ผมด้วยนะครับส่วนคนที่ทักเขา้ามาในเพจครับจะพยายามทยอยตอบให้ทุกคนนะครับแล้วคนที่ฝากจะฝากผมเปิดยังไม่แน่ครับยังไม่รับปากนาะอว่าจะรับเพิ่มไหมเพราะว่างานที่ทําก็เยอะแล้วก็มีงานที่บ้านด้วยนะครับบางทีรับงานเยอะๆร่างกายก็ไม่ไหวครับสมองก็เอือรพอสมควรนะครับเป็นบางทีเนาะเป็นบางครั้งที่ลงคลิปไปผิดๆถูกๆก็ต้องขออภัยทุกคนนะครับ แล้วใครที่ทักเข้ามาแล้วผิดหวังกันไปก็ขออภัยด้วยครับบางทีผมก็เปิดไม่ได้ทุกแพ็กหรอกครับทุกคนขอบคุณครับขอให้ทุกคนโชคดีเปิดได้ไอคอนตัวที่ต้องการนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า forfun channel ผมทำได้คุณก็ทำได้ไปก่อน้ะครับสวัสดีครับบาย Free me, people like she